สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้ที่ติดตามรับชม ช่องชายน้อยรถเกี่ยวสุผู้สุคนกันแล้วกันครับพี่น้องครับ เอามื้อนี้นะครับกสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับสำหรับรถเกี่ยวมือสองเฮานะครับ ก็คือปัญหา ยกปากซ่านะครับ เวลายกขึ้นนี่มันสิซ่านะครับ สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งว่า เพิ่นสิแก้ปัญหาจังไดนะครับ อันนี้ก็เป็นรถของ คนในหมู่บ้านนี่แหละครับ พี่น้องครับ เป็นรถของ ท่าน เสียวันนะครับ เพิ่นก็ได้ไปหานะครับ ไปหาก็เลยได้ พากัน มาแก้ไขให้เพิ่นครับ ก็บ่ได้มี ค่าจ้างค่าหยังดอกครับ พี่น้องครับ มาซอยเพิ่นนะครับ พอ หูจักว่า เพื่อนร่วมอาชีพของเฮานะครับ เกิดปัญหานะครับ ก็เลยต้องมาซอยครับพี่น้องครับ เอาถ้าเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องครับว่า เพิ่นสิแก้จังไดครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็สิให้เพิ่น ลองยกขึ้นซะก่อนนะครับ ยกขึ้นยกลงว่ามันซ่าจังไดนะครับ พี่น้องครับ
มือจังทำ
นะครับ สตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ เอาไปยกให้แน่ว่ามันซ่ามันเร็วแนวใด นะครับ เวลาลงเร็วครับ เวลาขึ้นซ่าแห้งครับลงเร็ว ขึ้นซ่าๆนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิมาแก้ไขให้เพิ่นครับ แล้วก็เพิ่นก็อยากเปลี่ยนเป็นสเตอร์ข้างคอนะครับ ตัวนี้นะครับ เพิ่นอยากเปลี่ยนเป็น18แขวนะครับ เป็น 18 ฟัน
เปลี่ยนพัน
<laughs> อันเดียวกัน <laughs> เพิ่นอยากเปลี่ยนเป็น18ฟันนะครับ
ผมจะลองรถใช้น้อยแล้ว
ก็สิ ทำการ เปลี่ยนให้เพิ่นครับพี่น้องครับ
มันเหลืออะไรอยู่ แต่ว่าตัวนี้นะว่าสีเปลี่ยนนะ
ตอนนี้ทีมงานชายน้อยนะครับกำลัง
โอ้ผมบล็อกนี้ไว้ผมจะ
จัดการนะครับ
ได้
เราว่าอันนี้ตัวใดมันหน่อยนะ มันก็เหลือพอใส่ได้อยู่เด้ตัวนี้เนาะ ใส่ได้อยู่เนาะ
ใส่ได้อยู่
บ่ได้มีปัญหาอย่างเดียวเนาะเราอยากเปลี่ยนตัวนี้เด้
ทอดจะเป็นทอด
เราว่าเดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้นำ
ทอดอยู่ปะเนี่ย
บ่ต้องถอด
ทอดที่
เอากุญแจไป14ถอดน็อตสี่ตัวเลยบ่ต้องถอดทั้งสับถอดเลยน็อตสี่ตัว
ครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบ6 โมงแลงแล้วครับพี่น้องครับ เพิ่นเกิดปัญหาก็ต้องเดินทางมาซอยครับ เพราะว่าเฮาอาชีพเดียวกันนะครับ พี่น้อง ครับจากการวิเคราะห์แล้วครับพี่น้องครับสเตอร์ตัวใหญ่นี่อาจจะได้เปลี่ยนครับพี่น้องบ่อาจนะครับต้องได้เปลี่ยนครับเพราะว่า
ยัง
โซ่กับสเตอร์มันคบกันอยู่ครับพี่น้อง มันบ่เข้ากันครับ สิได้เปลี่ยนทั้งโซ่ทั้งสเตอร์ตัวนี้ครับ เปลี่ยนให้เพิ่นไปเลยนะครับ
บ่เบอร์ 14 บ่มีอีก
ตอนนี้เราสิมาเปลี่ยน ตัวนี้ก่อนครับ ครับทีมงานของเรากำลังจัดการอยู่ครับพี่น้องครับ วิธีการเปลี่ยน การถอดเนี่ยก็สิบ่ยากปานใดครับพี่น้องครับพี่น้องก็อาจสิรู้อยู่นะครับ ก็สิ ตัดคลิปให้มันสั้นลงนะครับพี่น้อง ก็ต้องขอโทษขออภัยกันแล้วกันครับ
ฮัลโหล
เอาบ่มีเบอร์มันบ่เบอร์
บ่มี
สเตอร์เจ้าว่าเจ้าสิ
14น่ะนะ
บอกบ่มี
เปลี่ยนนะครับเจ้าสิเปลี่ยนนะเจ้าซื้อมาเลยเด้อ
กับโซ่นำ
ออกมาแล้วบ่เออเออเออตา
เนี่ยกลับเข้าไปไหม
เออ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  เออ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 
โอ้ฮ้อนก็ดี
ครับก็ทำการถอดออกมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับก็สิเอา
ทางใดนี่
สเตอร์
ค้อนขอไปคนแล้วค้อน
จังเลย
ทางนี้น้อย
18ฟันนะครับใส่เข้าไปแทนนะครับ
เรียบร้อย
แล้วคือรวมปันหีแท้อันนี้ก็ได้
เอา
เยอะ
แล้วอะไร
เข้าง่ายปานนี้
เลี้ยว
อืมแล้วขอผม
เลี้ยวเลี้ยวอะไร
เลี้ยวเราได้นี่ฮะ
แล้วหรอบ่
เออ
โอ้
แล้วแล้วก็ซุบใส่ปานนี้
ใส่เข้าไป
ไป
โอ้ยมันเปลี่ยนง่ายปานนี้ตัวนี้
เออไงมาจับไปดีกว่า
โอ้ยผู้ใดก็เฮ็ดเป็นดอกคันว่ามันเปลี่ยนง่ายปานนี้เนาะ นี่ครับค่อนข้างสิมืดแหน่จักหน่อยครับพี่น้องครับ
เปิดแฟลชแล้ววะ
เปิดแฟลช
เอาโซสุตัดบ่ละฮะนะจ๊ะ
เบอร์ตัดแล้วปลดปิ้นนะโซ่จะ
โซ่เจ้าคือบ่มีข้อต่อซะ
จักแล้ว
ตัวนี้ไหม
ตัวนี้ก็บ่มีข้อต่อ
ถอดออกเลยบ่โซนะ หรือสุตัดบ่โซทุกคนนะ
เดี๋ยวนะ เออได้อยู่
บ่แล้วโซดำบอยพุ่นแหม
ตัดออโต้ออกแล้ว
มีข้อต่ออยู่ตัวนี้นะ
ทำการใส่เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ
ไปตึงโซ่สุด
ขออนุญาตตัดคลิปไปเลยนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับผ้าแก้ปัญหานะครับ ปากยกขึ้นซ่านะครับ อันนี้เป็นปั๊ม control เนาะ นั่นบ่
ทำ control
ปั๊ม control ครับอาจสิมืดไปจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮ็ดตอนกลางคืนครับ อันนี้มันเป็นน็อตอหย่างนี้ ฮะ มันเป็นน็อตอหย่างตัวนี้
น็อตสปริงปั๊ม
น็อตสปริงปั๊ม อ่ะคือว่าใส่น็อตเบอร์10
อืม
เบิ่งไปครับพี่น้องครับผมกับบ่ฮู้คือกันนั่นแหละ
เขาสั่งมาก็มาเนาะ เขาบ่ได้ฮู้เรื่องฮู้ราวเด้อนี่เขาพาเฮ็ดก็เฮ็ดนี่
นะครับ เพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดนี่แหละครับพี่น้อง
ก็ใส่เบิ่งไป
<laughs> ถอดออกจนมัดเลยบ่
ตัวเดียว
จนสุดเลยบ่
อืม
คือไข่ซื่อ
โอ้โทรศัพท์จะบางก็บ่เห็นหุ่งนี่เออ
อ้าวซั่น
โอ้ยูทูบเบอร์นี่เนาะจังแม่น
เอา ถอดน็อตตัวนี้ออกมาซะก่อนครับพี่น้องครับ
ไม่ยายครีมไปเข้าด้วยแหละ กันถอด
ต้องทำความสะอาดดีๆเนาะเพราะว่าน้ำมันมันสิ
แม่น มันสิคด
ไหลอยู่ในนี่เนาะ นะครับ
ตกระบาดนี่
อีหยัง ตัวใดมันตก มันเป็นลูกอะไรบ่ ลูกปืนบ่
เบิ่งนี่
มันเป็นลูกปืนบ่ มันเป็นน็อต นี่เด้อยู่นี่ไหม
ฮะ
นี่แหวนนี่บ่
เออเวียนนี่แหละนี่
แหวนสองตัวนี่
เออ
แหวนสองตัวนี่มันสิมาค้างอยู่ในอันสปริงตัวนี้บ่
แม่น
มันเทื่อนี่มันค้างแล้วเฮ็ดจังได๋บัดนี้ เฮาเอาสิเสริม
เสริม
แหวนสองตัวนี่มันสิไปอยู่นี่
สามสามเดือนสาม
สามตัว มาเทื่อนี้เฮาสิเสริมเข้าไป ใช่ล่ะเบิ่งดู ให้เสริมเป็นน็อตเบอร์10เข้าไปอีก ตัวหนึ่งแม่นบ่ เอาเสริมบัดนี้
ใส่ว่า
ใช่แต่น็อตเวียนไม่ได้ใช้หรอวะ
แวนใส่ตัวนึงบ่หรือสองนี่ล่ะเมื่อก็ออกตัว ก็แวนเอาจากอันมือ
รถอะไรสามใช่ตัวนี้นี่แหละหรือสองตัว
ใส่เอาใส่ตัวนึง
เอาแหวนออกตัวหนึ่ง แล้วก็เอาน็อตเบอร์10ใส่ตัวหนึ่ง
เวียนออกสอง
แหวนมันสิมีอยู่3ตัวครับพี่น้องครับอยู่ในนี่ครับอยู่ในเทิงสปริงตัวนี้นะครับ
นี่นี่
เอาแหวนออก2 ตัว
พี่
ใส่ เอาแหวนออก2ตัวแล้วก็ใส่น็อตเบอร์10เข้าไปอีกตัวหนึ่งครับ นะครับเพิ่นสิทำการเฮ็ดให้เบิ่งนะครับแน่อย่าสั่นแฮงเลยแม่ล่ะ มันล่นลงไปเอง
เอาน็อตก้อนมาเลยนะเลยน็อตก็เลยก็โอเอ็นห้องก้อนมา
เอาแวนลงไปก่อน
เอาแหวนลงไปก่อนแล้วก็น็อตเบอร์10ตามไปที่หลัง
จะถ่ายรูปไปเลยอันนี้นะ เจ้าสิเปลี่ยนนะว่ายามเจ้าไปซื้อของ เจ้ายังบอกเขาคือ
แล้วก็ตามด้วยสปริงครับ แล้วก็
อันนี้น้ำเนี่ย
หมุนขึ้นกลับไปครับ
อันนี้น้ำเนี่ยอันตัวตึงมันเนี่ยอันนี้ ตัวตึงเกลียวมัน
ระวังอย่าให้ขี้ฝุ่นลงไปนำ
อย่าให้
ถ้าเจ้าใส่โซ่ไหมมันถือว่าได้
ขี้ฝุ่นลงไปน้ำอย่าให้เศษ
มันถึงบ่
อิหยังก็อย่าให้ลงไปในนี่ มันเสียให้ปั๊มเขาตัน นี่ครับแค่นี้แม่นบ่
แม่นครับ
นี่แหละครับแค่นี้ครับพี่น้องครับ แล้วก็หมุนเข้าไปคือเก่าหมุนให้สุดบ่
ก็ตึงมือนี่ล่ะ
พอได้ตึงมือ แม่ง อุ้ย โอ้ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย โอ้ เอ้ย
เฮ็ดพอได้กินเหล้าครับพี่น้องครับ หมุนเข้าไปครับ
อันนี้มันจะมาบริจาคนะ
ถามได้ของเขาแก่น้อยได้ มันคอยหมุนเลยนะ
จะบีบจะบีบจะบีบใส่อันทางร่มเต็มร่มเต็มมาบีบเบื้องบานเนี่ย
บริจาคนะผมเอามาขายด้วยนะ
เจ้าปั๊มลมแล้วก็ลองบีบใส่เบื้องหัวสีลมสิบีบใส่เบื้องเบิดนี่
เอาผมขายให้ถึกๆนะ800ไป
ตามรถมันคืออะไรมั้ง
ฮะ
ปั๊มสองตัว
เดี๋ยวปั๊มลมในสองอันนั้นเลย
นี่เขาดูนี่
ผมขายให้800ไป
ใช้แบตเตอรี่เพื่ออะไร
ใส่แบตเตอรี่ครับ
แม่
แบตไฟ
ครับขออนุญาตตัดคลิปครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันก็บ่ได้มีขั้นตอนหยังอีกแล้วครับ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยครับพี่น้องครับเฮามาทดสอบกันครับพี่น้อง
แยกไว้
ว่ามันสิยกขึ้นเร็วบ่ เอาคือซ่าอะไรคือบ่เร่งเครื่องอีกนะ
ทำนี้นะ
นี่ครับพี่น้องครับ
เก้าล้าน
เรียบร้อยครับพี่น้อง ปัญหายกปากขึ้นซ่าครับ วิธีแก้ง่ายๆครับ
ครับ
เหมือนเงินแค่ บ่เกิน5 บาทครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ อาจสิมืดไปจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเพราะว่าเฮ็ดตอนกลางคืนครับ
ร้านรถเกี่ยวเนาะ คือไปร้านรถเกี่ยวก็
ทดสอบสเตอร์18ฟัน ครับสเตอร์18ฟันครับพี่น้องครับ พอ เรียบร้อยครับพี่น้องจบปัญหานะครับ
เราได้18ฟันแล้วจะมันเบิ่งตัวนี้ให้ดูดูไป
จบปัญหาแล้วครับพี่น้องครับ
จะมันเบิ่ง
สำหรับ
ตัวนี้ซะก่อนให้มันดูดู
ปัญหายก
คอย
หัวเกี่ยวสานะครับ และก็แถมอีกนะครับ เปลี่ยนสเตอร์18ฟันนะครับ
ดอกมันรุด
เอาคลิปนี้ก็ ใส่เวลาพอสมควรครับพี่น้องครับ
มันเบิ่งตัวนี้
ขอจบคลิปไปแค่นี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ